ลงบ่ทันแล้ว โอ้ยเขาเร่งหนทางก็หักศอกโอ้ยยายนั้นเกือบตาย เข้าเมืองโคราชแม่นพี่น้องเอ้ยโอ้ย อืม มีผู้ย่างมาโลด
ไม่แต่เสื้อสวยๆตัวนี้ก็สวย
เราไม่เคยใส่เว้ย
ทู
เป็นงานนี่ยังนี่ป่ะ งานนี่ยังเขา
งานไหนขายของยัง ขายของ
ป่า
สวยนะเพราะคนขาว
โอ้ คุณเราใส่ได้ไหม
โอ้ยต้องไปลดพุงก่อนอย่างอื่นมันได้หมดเลยเราเนี่ยมันติดตรง
อ๋อ เนาะ ฮะ
ทูมาเอาชุดนี้ไปใส่แล้ว
สุดนี้สวยไปร้อยห้าสิบ
ผ้าไหม
ใช่ไหมร้อยห้าสิบนี่
ใช่ ใช่ผ้าไหม หาไม่ได้
เออ อืมก็สวยพี่น้องเอ้ย ไอ้นั้นบ่เคยใส่เลยนี่ สายเลาะสายเลาะบัดนี้มาฮอดแล้ว โรงพยาบาลค่าย ค่ายสุรนารีอยู่ในโคราชพี่น้องเอ้ยไปถือตังค์
สิบบาท
เดี๋ยวยางเลาะกัน อืมไข่ต้ม อืม ก็ผ่าไหมพี่น้อง
สวยนะเพราะคนขาว
โอ้ คุณเราใส่ได้ไหม
โอ้ยต้องไปลดพุงก่อนอย่างอื่นมันได้หมดเลยเราเนี่ยมันติดตรง
อ๋อ เนาะบ่ได้แวะบ้านเว้ย
ซื้อไว้ก็ได้แล้วค่อยไปแวะให้ เนี่ยลายไทย ค่ะแล้วก็มีสีน้ำตาลนี่
ยายสวน ผักสดสด
ดังรถ
ผักสดสด
ดังรถ เร็วอัดกาวอย่างดีเต็ง
เออสวยดีเว้ย
โอ้โหสวยดีใส่แล้วดูเลิศหรู
ลงบ่ทันแล้ว โอ้ยเขาเร่งหนทางก็หักศอกโอ้ยยายนั้นเกือบตาย เข้าเมืองโคราชแม่นพี่น้องเอ้ย
เร็วอัดกาวอย่างดีเต็ง
เออสวยดีเว้ย
โอ้โหสวยดีใส่แล้วดูเลิศหรู
อืมแซ่บๆ ประจำ
เร็วอัดกาวอย่างดีตัวเอง
เออสวยดี
โอ้โหสวยดีใส่แล้วดูเลิศหรู
ลงบ่ทันแล้ว โอ้ยเขาเร่งหนทางก็หักศอกโอ้ยยายนั้นเกือบตาย เข้าเมืองโคราชแม่พี่น้องเอ้ย เออสวยดี จุดลงทะเบียนหมอพร้อม จุดลงทะเบียนหมอพร้อม เออสวยดี เป็นห้าสิบบาทพี่น้อง ก็ผ้าไหมพี่น้อง เดี๋ยว ยี่สิบสวย
ทูซื้ออันนี้มาใส่เลยทู
อืม ก็สวยพี่น้องเอ้ย ไอ้นั้นบ่เคยใส่เลยนี่ โอ้ยาวเลยนี่
มันไม่อยู่ฝั่งนี้หรอ
สายเลาะสายเลาะบัดนี้มาฮอดแล้ว โรงพยาบาลค่าย ค่ายสุรนารีอยู่ในโคราชพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ยี่สิบสวย
ทูซื้ออันนี้มาใส่เลยทู
ก็บ่ได้แวะบ้านเว้ย
ซื้อไว้ก็ได้แล้วก็ไปแวะให้ ลายไทย แล้วก็มีสีน้ำตาลนี่
ย้ายสวน
ไม่แต่เสื้อสวยๆตัวนี้ก็สวย
เราไม่เคยใส่เว้ย
ทู
โอ้ยาวเลยนี่
มันไม่อยู่ฝั่งนี้หรอ
ไปถือตังค์
สิบบาท
เดี๋ยวยางเลาะกัน ไข่ต้ม มาหาเลาะซื้อแนวกินก่อนนี่พี่น้อง กินซื้อไว้ถึงรถนี่พี่เบิ่ง กับข้าวหลายหลาย อืมก็สวยพี่น้องเอ้ย ไอ้นั้นบ่เคยใส่เลยนี่ ลงบ่ทันแล้ว โอ้ยเขาเร่งหนทางก็หักศอกโอ้ยยายนั้นเกือบตาย เข้าเมืองโคราชแม่นพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้แวะบ้านเว้ย
ซื้อไว้ก็ได้แล้วก็ไปแวะให้ เนี่ยลายไทยค่ะแล้วก็มีสีน้ำตาลนี่
ยายสวน ลงบ่ทันแล้ว โอ้ยเขาเร่งหนทางก็หักศอกโอ้ยยายนั้นเกือบตาย เข้าเมืองโคราชแม่นพี่น้องเอ้ย มาหาเลาะซื้อแนวกินก่อนนี่พี่น้อง กินซื้อไว้ถึงรถนี่พี่เบิ่ง กับข้าวหลายหลาย มาหาเลาะซื้อแนวกินก่อนนี่พี่น้อง กินซื้อไว้ถึงรถนี่พี่เบิ่ง กับข้าวหลายหลาย ฮะ
ทูมาเอาชุดนี้ไปใส่แล้ว
ชุดนี้สวยไปร้อยห้าสิบ
ผ้าไหม
ใช่ไหมร้อยห้าสิบนี่
ใช่ ใช่ผ้าไหม หาไม่ได้
เออ เป็นงานนี่ยังนี่ป่ะ
จ้ะ
งานนี่ยังเขา
งานอะไรขายของยัง ขายของโรงพยาบาล
<laughs> เดี๋ยวกลับมา
มีแกงยอนแกงเปิดหน่อไม้นะคะ
เดินก่อน มีกูย่างอะโลด เดี๋ยว
สีเขียวดา
ยี่สิบสวย
ทูซื้ออันนี้มาใส่เลยทู เร็วอัดกาวอย่างดีตัวเอง
เออสวยดีเลย
โอ้โหสวยดีใส่แล้วดูเลิศหรู เอา
อืมแซ่บๆ อืม อู้ประจำ
สวยแต่เป็นเสื้อคลุม
อืม มันแก้ว ประจำก็มีพี่น้องประจำ <laughs> เดี๋ยวกลับมา
มีแกงยอนแกงเปิดหน่อไม้นะคะ
เดินก่อน
ค่าย
ฮะ
เขามาขายของโรงพยาบาลค่าย
อ๋อทุกวันเลย
ไม่มีงานมีทุกวันเว้นวันอาทิตย์
นี่
อ่า
ประจำก็มีเดี๋ยวย่างเลาะกันพี่น้อง นี่ยายนั่นสวนสุดนี่ ใส่ได้บ่พี่น้อง สิบบาท อืม ผักสดสด
ตังรถ
ไปถือตังค์
สิบบาท
<laughs> เดี๋ยวยางเลาะกัน อืมไข่ต้ม ฮะ
ทูมาเอาชุดนี้ไปใส่แล้ว
สุดนี้สวยไปร้อยห้าสิบ
ผ้าไหม
ใช่ไหมร้อยห้าสิบนี่
ใช่ใช่ผ้า